สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูเมี่ยงปลากระพงน้ำจิ้มสองรสกันนะคะ
อุ้ยแม่เจ๋งอ่ะ
เทียมใส่ พริกใส่หน่อย ขั้นตอนแรกเราก็จะนำปลามาแล่เอาแต่เนื้อนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อปลากระพงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมทอดกันเลยค่ะ เราก็จะนำแป้งทอดกรอบมาคลุกกับเนื้อปลาค่ะ แล้วก็นำเนื้อปลาลงไปทอดให้เหลืองๆค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะนำส่วนก้างตรงกลางนะคะ เราก็จะมีหัวติดไปด้วย เราก็จะไปทอด ส่วนนี้ก็ทานได้ค่ะ มันจะมีเนื้อปลาติดออกมา เรานำไปตกแต่งจานค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มถั่วตัดกันค่ะ โดยใช้ถั่วตัด2ซองค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้พริกแดง 7-8 เม็ด แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวตามใจชอบเลยค่ะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ต่อมาน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ รากผักชี ตามด้วยตะไคร้ กระเทียม พริกประมาณ 7-8 เม็ดเหมือนกันค่ะ น้ำต้มสุก เกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ สุดท้ายเป็นใบผักโหระพาค่ะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ
แม่
ปั่นให้ละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ได้น้ำจิ้ม2รสชาติแล้วนะคะ
Are you ready?
จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
Yes.
ค่ะสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ
Are you silly? I know about this. I want to look too.
พริกเทียมใส่
อุ้ยแม่เจ๋งอ่ะ
พริกใส่หน่อย
อร่อยไหมคะแม่ อร่อยไหมคะ เห็นนะ
อร่อย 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 ลองน้ำจิ้มตัวนี้มาถั่วตัด
Wow. Daddy, really cool. You're gonna eat it. Wow, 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 wow. Hello, everyone.
อร่อย มากินด้วยกัน
พูดเกี่ยวกับเมนูอาหารหน่อย เป็นอะไรเมนูอะไร อร่อยไหม
แม่จ๋าแม่จะได้ตัวนี้
เป็นเมี่ยงปลากระพงนะคะ เป็นเส้น ใส่เส้นนิดนึง ตัวนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด กระเทียมพริก ลนลน อร่อยน้ำจิ้มออก หอมกลิ่นตะไคร้
แม่จ๋าบอกไข่ได้ด้วย
เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากเลย
แม่จ๋า
เดี๋ยวขอตัว
บอกเพื่อนเพื่อน
ทาน เมี่ยงปลากระพงก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ